หนึ่งสอง
ผมลืมแล้ว
วันนี้พวกเรามีคลิปสนุกๆมาให้ชมกันนะครับหนึ่งสอง
สวัสดีครับ มาพบกับเบื้องหลังการถ่ายทำผู้ใหญ่ทำได้ แต่เด็กทำไม่ได้ จะสนุก จะหลุด จะฮาแค่ไหน เราไปชมกันครับ
จะได้ค่ะ
เรามาดูฉากแก้วหล่นกันดีกว่าครับ ว่าเราแอบใช้เทคนิคอะไร
หนึ่งสองสาม
โอ้โหยใครสาดน้ำใส่ผมเนี่ย โอ้ยเปียก แต่ผมก็ฟิปแก้วได้นะครับ เท่ไหมครับผม
เฮ้ยฟิปแก้ว
หนึ่งสองสาม
อุ้ยแก้วแตก
สาม
น้อยซุ่มซ่ามนะวันวันๆจ้องจะทำลายข้าวของ
โอ้ย นั่นเจ็บจริง หรือแสดงนะครับน้องสิงโต
ตอนนี้ยายทำแตก
อุ้ย เกือบแตกแล้ว
สามนั่น ยายทำแก้วแตก
นั่นทำแก้วแตก
วิ่งมาหาตรงนี้เลย นั่น ยายทำแก้วแตกหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
นั่นยายทำแก้วแตก
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
อ่ะแล้วถ้าผมทำแตกล่ะ
อ้าวแล้วยายทำแตกล่ะ
อ้าวแล้วยายทำแตกล่ะ
ทำท่าทางเกาหัว
ซุ่มซ่าม
ซุ่มสาม
ซุ่มซ่าม
สาม
ไม่ได้คุยได้ดูแบบเกมของที่จัสตินบีเบอร์ออกมาใหม่อ่ะดูแล้วดูแล้ว นี่นี่นี่เด็กที่อยู่คลองสามน่ะขี้คุยขี้เล่นประจำเลยอ๋อดีนะเราไม่อยู่คลองสามเราอยู่คลองหกอ่ะ
สองสาม
เฮ้ยไอเด็กคนนั้นคุยอะไรกันดีกว่า
คุยอะไรกันหว่า ไม่ใช่คุยอะไรกันดีกว่าอ่ะ
หูแตกแล้ว
ถ้าเป็นเด็กล่ะคะยายหนึ่ง
ถ้าเป็นเห็บ
ถ้าเป็นเด็ก
ถ้าเป็นเด็ก
ตาย
ซุ่มซ่าม
น้องต้นน้ำครับ นั่นพื้นนะครับ ไม่ใช่เตียงนอนนะครับโธ่
มันใช่ที่ว่าไหมเห็นมันไม่รู้จักเก็บ
ดึงไปสิไม่ดึงไปล่ะทำไม
ลืมคือ
เห็นแล้วไม่จะเก็บอะไรเงี้ยหนึ่ง
พอพูดเสร็จก็ดึงมาเลย
หนึ่งสองสาม
หลายรอบแล้วครับ หูผมจะขาดเอานะครับพี่น้ำปิง
อุ๊ย ลืมอะไรวะ
ดึง ดึง ดึง
โอ๊ะ
ว่าแล้วลืมใส่กางเกงในหนึ่งสองสามแล้วค่อยก้มลงไปดู
น้องสิงโตครับ ส่องหาอะไรครับนั่น น้องสิงโต
ว่าแล้วลืมใส่กางเกงใน
ซ้
นั่นไงล่ะ ไม่สนใจ หัวแต่เล่นเกม
ำลืมใส่กางเกงในจนได้
ลืมใส่กางเกงในจนได้
สองสาม
นั่นไงยาย
นั่นไงนาย
ไม่ลายไม่ลายนั่นไงยายหนึ่งสองสามสาม
นั่นไงยาย ไม่สนใจหัวแต่เล่นเกม
สาม
ได้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้ว
แม่ต้นน้ำ เสียงซดนี่ อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แล้วถ้ายายซดล่ะครับหนึ่งสองสาม
แล้วถ้ายายซดล่ะครับ
เอาแบบเมื่อกี้ดิ feeling แบบเมื่อกี้ดิหนึ่งสองสาม
แล้วถ้านายซดล่ะครับ
นาย
ยายหรือนายวะ
ยาย
เอายาย
เขาบอกว่านายนะ
หนึ่งสองสาม
แล้วถ้ายายซดล่ะครับ
เดี๋ยวก่อนหนึ่งสองสามมาม่า
ต้นน้ำครับ มันคือการแสดงจะมองอะไรอยู่ล่ะครับ มองอะไรเนี่ย
เบรก
กินเข้าไปได้ไง
เขาเป็น feeling อะการแสดง
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กันนะ อย่าลืมคอมเมนต์กันนะ คอมเมนต์คอมเมนต์